เรียนพ่อแม่พี่น้อง ถึงเวลาพัฒนาเทศบาล เรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้
ส่วนนโยบายที่ 2นะครับเป็นเรื่องของการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยการทำงานของเทศบาลเนี่ยนะครับเราจะต้องบริการประชาชนให้อย่างทั่วถึงและง่าย ประชาชนสามารถเข้าถึงการดำเนินการของเทศบาล ไม่ว่าในเรื่องของการขอยื่นแบบขออนุมัติ หรือการที่จะขอเลขประจำตัวบัตรประชาชน หรือในเรื่องของการขอ ทะเบียนบ้านอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับเป็นงานบริการของเทศบาล หรือแม้แต่การบริการในเรื่องของการ ดูดซ่วม หรือดูดสิ่งปฏิกูลต่างๆ หรือแม้แต่รับแจ้งเรื่องอื่นที่เป็นหน้าที่ของเทศบาลนะฮะดังนั้นเราจะต้องดำเนินการให้เทศบาลเป็นสำนักงานอัตโนมัติ โดยใช้ระบบ e-office นะครับการ e-office ยกตัวอย่างง่ายๆว่าท่านขออนุญาตก่อสร้าง มายื่นเรื่องเสร็จระบบต่างๆ ก็เข้าสู่การจัดเก็บในระบบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นผู้มีอำนาจในการพิจารณาตั้งแต่ระดับฝ่ายหรือระดับสำนัก หรือระดับรองนายกหรือนายกก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ หรือระบบมือถือเข้ามาเซ็นอนุมัติหรือเห็นชอบในเรื่องต่างๆ ที่ประชาชนได้ยื่นคำร้องเข้ามา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเนื่องจากวันนี้การคมนาคมของเกาะสมุยเองก็มีความแออัดพอสมควร มีภาวะของ มีการก่อสร้างหรือมีอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเทศบาลจะต้องจำลองเทศบาลไปอยู่ยังพื้นที่สำคัญสำคัญ เช่น แม่น้ำ เฉวงหรือละไมเพื่อแบ่งเบาภาระของสำนักงานกลางที่หน้าทอน นะครับ ดังนั้นการตั้งเทศบาลสาขาเนี่ยเป็นเรื่องของการจำลองการทำงานทั้งหมดในลักษณะบริการณจุดเดียวนะครับ ประชาชนหรือผู้ที่ต้องการให้เทศบาลดำเนินการเรื่องต่างๆ ก็สามารถที่ไปยื่นเรื่องต่างๆ เข้าไปในเทศบาลสาขา เทศบาลสาขาจะออนไลน์ข้อมูลหรือแบบคำร้องต่างๆ ไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งนายกหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะพิจารณาหรือให้ความเห็นชอบ และก็สามารถส่งคำตอบกลับมายังเทศบาลสาขาเพื่อแจ้งให้ผู้ใช้บริการต่างๆได้ทราบนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพนะครับ ทางกลุ่มสมุยพลังใหม่ก็นำเสนอว่าการประเมินผลงานของเทศบาลในเรื่องต่างๆ ประจำปีจะต้องมีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินผลด้วย เพราะอันนี้เป็นเรื่องของงานที่จะทำให้ประชาชนได้รับทราบถึงผลงานของเทศบาลอย่างทั่วถึง และมีส่วนร่วมในการที่จะให้คะแนนหรือให้ข้อแนะนำกับทางเทศบาลในการปรับปรุงการแก้ไขปัญหาเรื่องการทำงานต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่ามีประโยชน์อย่างมากในเรื่องของนโยบายการจัดการแบบมืออาชีพ
เรียนพ่อแม่พี่น้อง ถึงเวลาพัฒนาเทศบาล เรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง